สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับใครกดติดตามขอให้เฮงเฮงรวยๆครับ วันนี้พบกับวัตถุมงคลนะครับ อีกหนึ่งรุ่นของหลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่ครับ กับเหรียญไข่ปลารุ่นเจริญพรโอ้โห สำหรับรุ่นนี้ตอนออกมาก็ร้อนแรงเลยนะครับสำหรับเหรียญไข่ปลาเจริญพรหลวงพ่อท่านอิ่มนะครับ รูปแบบเหรียญก็เป็นรูปแบบเหรียญรูปไข่นะครับ พิมพ์ครึ่งองค์นะครับ ขอบเนี่ยก็จะมีจุดไข่ปลานะครับ ด้านบนก็เป็นคำว่าเจริญพร นี่คือความคมชัดของเหรียญนะครับ จุดไข่ปลาโดยรอบนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นนี่ยันของหลวงปู่อิ่มนะครับ เขียนว่าเมตตา มหานิยมครับโอ้โหต่อโค้ดดอเด็กเนื้อทองแดงต่อโค้ดตัวนะ โอ้โหเหมือนเนื้อนวะเลย <laughs> นี่องค์นี้หมายเลข10ครับ นี่จะสร้างเมื่อปี2566นะครับ นี่ โอ้โหมาเหรียญดูต่อไปเหรียญต่อไปผมมีตัวอย่างกี่เหรียญเนี่ย เหรียญต่อไปนี่เหรียญต่อไปโอ้โห เป็นเนื้อทองแดงนะครับ หน้ากากทองทิพย์โอ้โหดูดิ โอ้บล็อกเขาเซียนอุ้ย ขอบด้วยเหรอเฮ้ยใช่ปะเนี่ย ขอบอัปปาก้าซาตินหรือเปล่าครับ เป็นงานประกบนะเนื้อทองแดงผิวไฟต่อโค้ดตัวอุ เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟหมายเลข28งานหน้ากากและขอบนะครับขอบน่าจะเป็นเนื้อปากกาซาติน จุดไข่ปลาโอ้โหนี่ก็สวย นะครับอ่ะต่อไปครับ ต่อไปมีเหรียญอะไรอีกนี่อันนี้โอ้โห อันนี้เนื้อเขาเรียกเนื้ออะไรคล้ายๆเนื้อไทเทใช่ไหมครับเนื้อไทเทหน้ากากอัปปาก้าซาตินหรือเงินซาตินโอ้โหดูดิ คำว่าเจริญพรมีมิติเลยนะนี่ความคมชัดของหน้าหลวงปู่ โอ้โห สวยถูกใจเลยสิท่าอย่างนี้โอ้โหสวยดีนะครับเนี่ย โอ้ความคมชัดมิติเนาะ เหมือนเหรียญมีชีวิตเลยครับงานหน้ากากทำได้สวยเลย มาดูด้านหลังมั่งโอ้โหด้านหลังก็เป็นไทเทนะครับต่อโค้ดเป็น คล้ายๆพัดยศนะครับอ่ะสุดท้ายที่มีในตัวอย่างก็จะเป็นเนื้อ ทองแดงนะครับทองแดงซาตินลงยาจีวรนะครับลงยาจีวรนะครับพื้นน้ำเงิน ทองแดงซาตินต่อโค้ดตัวอุหมายเลข18นะครับ โอ้โหถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญสวยเลยนะครับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ และครอบครัวนะครับประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับใครสนใจบูชา วัตถุมงคลรุ่นไหนก็ติดต่อที่เฟซเอ็มสายบุญได้เลยนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้หลวงปู่อิ่มก็น่าสะสมบูชานะครับวันนี้ ก็สวัสดีครับ